วันนี้มมีมีเคสอะไรมาฝากพวกเราค่ะมีเคส HIV HIV ใช่<ม>แต่เคส HIV คราวนี้เป็นกับเด็กอายุ11ขวบค่ะคราวนี้บีก็ไม่ได้ ก็มีถามแหละว่าติดยังไงเนี่ยแต่ว่าไม่ได้รับคําตอบนี่ก็ไม่อยากจะไปรบกวนมากเนาะแต่คือแม่เขาสั่งให้นะไอ้แม่ตาวนะเขาเรียกน้องน้องก็ก็ไม่คือถามละเอียดมากเลยนะไม่ได้รู้แต่ว่าเด็กเนี่ยอายุสิบเอ็ดตัวเนี่ยเป็นเรียนอยู่ปห้าแล้วก็เริ่มจากที่ว่าป่วยมากนอนโรงพยาบาลอย่างเนี้ยค่ะ น้ำหนักตัว28กิโลตัวเล็กพองแน่งคือเพิ่งคือพอป่วยเนี่ยแล้วถึงเพิ่งตรวจเจอว่าได้มีเชื้อนี้ใช่ไหมคะแล้วก็เออแล้วก็ผอมมากอย่้อยู่ที่โรงพยาบาลแบบว่าทานอะไรไม่ได้อะไรเงี้ยสารไม่มีแรงเดินอย่างเงี้ยเสร็จแล้วเอ่าเขาก็ติดต่อนะก็คุณูแม่คุณไรดีก็ไมู่มเหมอนกันะนะติดต่อมา ว่าสนใจตัวนี้อ่านรายละเอียดแล้วขอสั่งซื้อเลยนี่นะก็คืออูมินะคะอูมิก็ดีก็ส่งไปให้ก็ถามทานยังไงมีบอกโอป่วยขนาดขนาดนี้นอนโรงพยาบาลนี้ก็อยากให้ทานอย่างบากัะสองซองละเนาะอันนี้เราซอบค่าซีโไม่เขาบอกว่าใช่เขาบอกว่าคือคุณหมอเคยบอกเขาบอกแต่ว่าเขาจําไม่ได้รู้แต่ว่าต่ำมากแะ้ก็นานว่าอยู่โรงพยาบาลนอนโรงพยาบาลของมียี่กิโลอ่ะเด็กสิบเอ็ดัวป่ะแล้วคนนี้เนี่ย ก็คุณแม่ก็เลยสั่งแม่เราเรียกคุณแม่ก็้ันเลยะบิ๊กก็ไม่มั่นใจนะแต่เรียกคุณแม่แล้วกันก็เขาก็สั่งนะคะอันนี้ไปให้ทานวันละสองซองแต่นั้นปลายเดือนพุษภศกาปลายเดือนพุทธศกาชบิกก็บอกว่าให้ทานวันละสองซองเนี่ยนะพอจบไปสิบห้าวันก็มาสั่งกล่องที่สองบอกว่าน้องมีแรงลุกขึ้นเดินได้ ห้าวันขอสั่งพูมิอีกหนึ่งกล่องนะคะก็แล้วหลังจากนั้นสั่งมาเดือนละกล่องพุทภ,าก,ภาก็มีพุทธาก็มีถุนากระดาสินค้ากันยาถูกไหมคะสี่สี่กล่องแล้วก็เดือนพุทภานก็เป็น กล่องแรกก็เป็นห้ากล่องเนาะก็หกล่องทั้งหมดนะคะแล้วก็เขาก็เพิ่งไปตรวจเลือดเมื่อวันที่23กันยายนนี่แหละแต่ผลเลือดก็ยังไม่ออกอีกเขาก็เลยบอกว่าผลเลือดยังไม่ออกนะเพิงตรวจที่ที่สามันจะใช้เวลา2อาทิตย์แล้วก็หมอนัดอีกทีเนี่ยทันวาเลยแต่ข่าวดีก็คือยาต้านเนี่ยเดิมเนี่ยนะเขาจะต้องทานสงแบบยาต้านนะทานสองแบบ ตอนที่เขาอายุตอนที่เขาน้ําหนัก nah people, uh, น้อยๆอ่ะทานแบบเม็ดไม่ได้ต้องทานแบบละลายน้ำเออพี่ก็เพิ่งรู้นะเขาบอกว่ามันมีแบบชงน้ำอ่าถ้าถ้าน้ำหนักไม่ถึงตัวพร้อมเนี่ยเขาจะไม่ให้กินเม็ดสองแบบเพราะถ้ากินเม็ดเม็ดหนึ่งแล้วก็แบบชงน้ำแบบหนึ่งอ่าแต่ไปหาหมอคราวนี้ที่ผ่านมาเนี่ยยี่สิบสามกันยาเนี่ยเขาบอกว่าน้ำหนักขึ้นน้ำหนักน้หนักขึ้นเดี๋ยวดูก่อนนะน้ำหนักล่าสุดน้้ำหนักเท่าไหร่ 4ี่สิบแปดเขาบอกจากเขาบอกจันยี่สเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยหนัก48นะคะเขาบอกว่าตอนนี้จะเป็นห่วงว่าจะอ้วนไปหน่อยเขาบอกว่าตั้งแต่กินมูนี้เนี่ยแม่มดีใจเออเขาบอกว่ากินนี้เนี่ย้องทานข้าวได้มีแรงไปวิ่งเล่นไปโรงเรียนได้เหมือนเดิมเออไปโรงเรียนได้แล้วแต่บางทีเนี่ยถ้าอากาศเปลี่ยนเนี่ยก็มีหวั่นว่า ก็เป็นหวัดบ้างเขาบอกทุกวันนี้เนี่ยยังไม่กล้าบอกที่โรงเรียนหรือว่าน้องเป็นอะไรคือก็สงสารน้องว่าเออไม่อยากให้ที่โรงเรียนรู้มีก็เลยแนะนําว่าน่าจะบอกว่าเป็นภูมิแพ้เนาะแล้วก็เม็ดเลือกขาวต่าอะไรประมาณนี้แบบเป็นภูมิแพ้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะมีก็บอกว่าให้บอกแบบนี้แล้วกันอะไรเงี้ย ่าเนี่ยตอนนี้ไปมาเขาบอกจะอ้วนไปนะคะเนี่ยแต่แค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะวัดก็มีบ้างไงล,ละ่ะอากาศเปลีย่ยนแต่เรื่องซ d ดีฟนี่เดี๋ยวถ้ารู้เมื่อไหร่จะแจ้งมา,าแต่ว่าคือตอนนี้ยังไม่รู้ผลเลยแล้วหมอนัดอีกทีต้องทานวานเพื่อนไปฟังผลเนื่องจากนัดนานมากเลนนยเพราะเขาบอะว่าเห็นแข็งแรงแต่ว่าเปลี่ยนยาต้านเนี่ยตอนนี้ไม่ต้องชงแล้วไอ้แบบชงไม่ต้องชงเพราะหนักตั้งสี่แปดแล้วไงเราได้กินยาต้านสองเม็ด อสองแบบอสองแบบได้แบบเป็นเม็ดแล้วอย่านี้ก็เลยเออมาส่งขาวว่าเนี่ยตัวอุมิของเราเนาะช่วยผู้ป่วย H อติดเชือ้อเอชไอวีนะ ให้มีภูมิต้านทานเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะแข็งแรงขึ้นทานข้าวได้มีแรงลุกทำโน้นทำนี่ส่วนนักผู้ใหญ่เนี่ยก็คือจะมีปัญหาว่าพอเป็นแล้วก็จะไม่มีแรงออกทำงานใช่ไหมอันนี้ก็เด็กก็เป็นการพร้อมทานข้าวไม่ได้นอนโรงพยาบาลไปโรงเรียนไม่ได้แต่ตอนนี้ ทานเ,าเริ่มต้นนะตอนที่เขาป่วยเนีก็ทานวันละสององแต่พอเขามีแรงอะไรแล้วเนี่ยเขาก็ทานวันละสองต่อเนื่องมาสี่เดือนเนี่ยก็ทานข้าวได้อุ้นทสมบูรณ<ม>์ดีไปโรงเรียนได้ด,ะะดีใจดีใจเนาะโอเคเแต่ลวันแค่นี้ค่ะก,ก็ขอเป็นกําลังใจให้กับคสนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราก็ติดตามผลกันต่อไปสําหรับคลิปน้องคนนี้นะคะเป็นกําลังใจให้ด้วยค่ะ กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.